เกิดอะไรขึ้น นาทีตะลึง หญิงสาววิ่งเข้าหาในหลวง ระยะประชิด เรื่องราวนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความตื่นตะลึงของผู้ที่มารับเสด็จ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ เมื่อมีหญิงคนหนึ่ง วิ่งเข้าไปหาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในระยะประชิด โดยก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนหรือท่านใหม่ ได้โพสต์ข้อความในเพจ Facebook ชื่อจุลเจิมยุคนนะคะ ระบุว่า อย่าตื่นตระหนกกันครับ พวกเราเป็นพสกนิกรของพระองค์ ย่อมมีความห่วงใยเป็นของธรรมดา แต่ทุกอย่างได้ผ่านไปได้ด้วยดี จากการที่พระองค์นะคะได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่รถยนต์พระที่นั่ง จอดเทียบลาดพระบาท บริเวณหน้าอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงก้าวออกจากรถยนต์พระที่นั่ง และประทับยืนรอสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ช่องวังหลวง
ในจังหวะนั้นเองค่ะ ก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่ง สวมเสื้อสีขาว ในมือมีธงโบกสะบัด เธอวิ่งตรงเข้ามาหาในหลวง ผ่านสายตาของผู้ที่นั่งรอรับเสด็จหลายพันคู่ หลายคนอุทานว่า ใครน่ะ ใครวิ่งเข้าไปแบบนั้น ผู้หญิงคนนี้นะคะ เธอวิ่งตรงเข้าไปหาในหลวง แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ในราชสำนักสกัดไว้ได้ค่ะ ในหลวงทรงหันพระพักตร์มาทรงมองนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น เช่นเดียวกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ ที่ทรงมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นกัน โดยเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ชี้แจงดังนี้ค่ะว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง ได้วิ่งไปยังรถยนต์พระที่นั่ง จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ได้ทราบว่านางชื่อนางสายไฉไพยราช เป็นสาวชาวลาวนะคะ อายุ สี่สิบสี่ ปี มาจากแขวงสวรรณเขต ซึ่งได้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมกับสามีและลูกชายหนึ่งคน จากการตรวจสอบมือถือของเธอค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่ามีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นจำนวนมาก และเธอก็ยังบอกอีกด้วยว่า เธอมีความรัก ศรัทธา และเทิดทูนในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ของไทยเป็นอย่างมาก
ช่องวังหลวง
เธอไม่ได้มีเจตนาใดๆ ที่จะเข้าไปทำการที่ไม่เหมาะสม ที่วิ่งเข้าไปแบบนั้น เพราะว่าดีใจที่ได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์จริงค่ะ แต่แล้วนะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้พูดคุยกับเธอมากขึ้น ก็พบว่าเธออาจมีสภาพจิตที่ไม่ปกติ เพราะช่วงหนึ่ง เธอเล่าว่า เธอได้คุยกับพระองค์ ผ่านทางมือถือ และแอปไลน์ค่ะ เมื่อความนี้นะคะทราบถึงพระเนตรพระกรรณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านได้มีพระมหากรุณาธิคุณ พระเมตตาเป็นอย่างยิ่ง โดยมีรับสั่งให้เจ้าหน้าที่ดูแล และนำเธอไปรักษาตัว มีอะไรให้ช่วยเหลือได้ก็ให้ช่วยเหลือ เพราะถือเป็นชาวลาวที่มาขอพึ่งพระบรมโพธิสมภารอาศัยอยู่ในประเทศไทย ทรงพระเจริญพระพุทธเจ้าข้า หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน
ช่องวังหลวง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ในช่วงเวลาที่ความจงรักภักดีของคนในชาติมีความเปราะบางเช่นนี้ ในกระแสที่รุนแรงของการต่อต้านกฎหมาย หนึ่งหนึ่งสอง ก็ยังมีราษฎรที่รักและศรัทธาสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างมาก จนอาจจะเกินเลยไปมากเช่นกันค่ะ กรณีของการวิ่งเข้าไปหารถยนต์พระที่นั่ง เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ในกรณีก่อนหน้านี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ในกรณีนี้มีผู้หญิงรายหนึ่ง วิ่งตัดหน้ารถยนต์พระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ บริเวณแยกศาลหลักเมือง ถนนหน้าพระลาน ขณะที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธี สถาปนาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก จนทำให้ขบวนรถพระที่นั่งต้องเบรกกระทันหันค่ะ ทางตำรวจนครบาลได้นำตัวหญิงรายดังกล่าว มาสอบถามที่กองพระราชพิธีภายในพระบรมมหาราชวัง
ช่องวังหลวง
จึงทราบข้อมูลว่าหญิงรายนี้อายุ สี่สิบเก้า ปี โดยสาเหตุที่วิ่งตัดหน้ารถยนต์พระที่นั่งนั้น โดยมีเจตนาจะถวายฎีกาเรื่องของบุตรทั้งสอง คืนจากรัฐบาลเยอรมนี เพื่อให้ได้สิทธิ์ในการปกครองบุตร เพราะเคยดำเนินการยื่นคำร้องกับหลายหน่วยงาน แต่ไม่ได้ตามความประสงค์ อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมา ปรากฏว่ามีนายตำรวจส่งข้อความผ่านไลน์พิทักษ์ชนะหนึ่ง ระบุข้อความว่าท่านรับสั่งว่าอย่าไปทำอะไรให้สอบและปล่อยตัวไปได้ ชมเชยตำรวจทำหน้าที่ได้รวดเร็วดีมาก เขาสติไม่ดีเรื่องลูกไม่เป็นไร และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวของการที่มีประชาชนวิ่งเข้าไปหาพระองค์สองกรณีด้วยกันค่ะ